กรมชลประทานเนี่ย ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักนะครับในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินการเนี่ยเราได้ยึดเอายุทธศาสตร์ชาตินะครับ ยี่สิบ ปีเนี่ยภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเพื่อต้องการให้ประชาชนอยู่ดีมีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นกรมชลประทานเนี่ยก็ได้กำหนดเป็นยุทธศาสตร์ของกรม ยี่สิบ ปีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับ สิบสอง นะครับแผนการบริหารจัดการน้ำยุทธศาสตร์ของกระทรวงเกษตรนะครับก็มาดำเนินการให้เป็นยุทธศาสตร์ของกรมชลประทาน ยี่สิบ ปีเพราะฉะนั้นกรมชลประทานเราก็มีเป้าหมายนะครับว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยกรมชลประทานจะเป็นองค์กรอัจฉริยะนะครับในการสร้างความมั่นคงด้านน้ำนะครับแล้วก็เพิ่มคุณค่าการบริการ ในการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสร้างอ่างเก็บน้ำสร้างฝายสร้างประตูนะครับแก้มลิงหรือว่าการจูงน้ำการเชื่อมโยงเครือข่ายน้ำทุกประเภทเนี่ยก็ถือว่าทำให้ได้มาซึ่งน้ำไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างโครงการใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำเดิมเราทำทุกประเภทให้ได้มาซึ่งน้ำดังนั้นถ้าเรามองกลับไปในอดีตตั้งแต่เราเริ่มมีกรมชลประทานหนึ่งร้อยสิบแปดปีวันนี้เนี่ยถ้ากลับมามองพื้นที่นะครับพื้นที่ประเทศไทยมีพื้นที่ประมาณสักสามร้อยยี่สิบล้านไร่สามารถพัฒนาเป็นพื้นที่การเกษตรได้ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่หรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งแต่ก็สามารถพัฒนาเป็นพื้นที่ชลประทานได้ประมาณสักหกสิบล้านไร่แต่ปัจจุบันเนี่ยเราพัฒนามาแล้วเนี่ยประมาณสัก สามสิบสามจุดเก้า ล้านไร่หรือประมาณ สามสิบสี่ล้านไร่ถ้ามามองเรื่องน้ำนะครับน้ำนี่เป็นปัจจัยหลักสำคัญในการผลิตน้ำท่าทั้งประเทศนะครับทั้งปีเนี่ยมีประมาณสัก สองแสนแปด หมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราพัฒนาแหล่งน้ำไปแล้วตั้งแต่เริ่มมาถึงปัจจุบันเนี่ย ประมาณสัก แปดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร จากปัจจุบันที่เราเก็บได้ประมาณ แปดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยภายในปี แปดสิบ เนี่ย เราจะเพิ่มการเก็บกักให้ได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่ชลประทาน อีกประมาณสัก สิบแปด ล้านไร่ นี่คือเป้าหมายของกรมชลประทานนะครับในการดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับควบคู่กับกับการบรรเทา ป้องกันภัยทางน้ำแล้วก็เพิ่มพื้นที่ชลประทานควบคู่กันไป ผมเองในฐานะที่เป็นรองอธิบดีกรมชลประทานและฝ่ายก่อสร้างนะครับผมก็ได้รับดำเนินการตามนโยบายของท่านท่านอธิบดีนะครับ ท่านอธิบดีท่านดรทองเพลวกองจันทร์เนี่ยซึ่งท่านให้แนวทางในการทำงานนะครับที่เราเรียกว่า อาร์ ไอ ดี Number One ก็คือรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อสร้างความเป็นหนึ่ง